บิ๊กบอส ชาตรี แถลงข่าวเซ็นสัญญา ทาเครุ เข้าสังกัด ONE อย่างเป็นทางการ ชาตรีสิทธิยอดธง ผู้ก่อตั้งประธานและ ซี อี โอ ONE จัดงานแถลงข่าวการเซ็นสัญญาของซูเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งแดนซามูไร ทาเครุ เซกาวะ กับ ONE อย่างเป็นทางการโดยมีสื่อมวลชนและแฟนกีฬาชาวญี่ปุ่นร่วมเป็นสักขีพยานอย่างคับคั่งเมื่อเร็วๆนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่บิ๊กบอส ชาตรี ประกาศข่าวดีผ่านช่องทางโซเชียลส่วนตัวว่า แชมป์ เค หนึ่ง หลายสมัยตัดสินใจก้าวเข้าสู่ชายคา ONE หลังผันตัวเป็นนักชกอิสระก็สร้างกระแสฮือฮาไปทั่ว จนกระทั่งมีการยืนยันอย่างเป็นทางการในงานแถลงข่าวครั้งนี้ โดยทาเครุ นักชกขวัญใจชาวอาทิตย์อุทัยเปิดใจถึงเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจเข้าร่วมกับ ONE ว่า ผมรู้สึกว่านักกีฬามวยยืนที่เก่งที่สุดในโลกทุกคนมารวมตัวกันที่ ONE และการแข่งขันที่เพิ่งจัดขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็ประสบความสำเร็จมาก นอกจากนั้น ONE ยังเป็นองค์กรที่ให้ความคานพนักสู้ในสังกัดมาก และที่สำคัญคือมีนักสู้ใน ONE ที่ผมอยากจะสู้ด้วยอยู่แล้วนั่นคือเหตุผลหลักเลยครับ ผมมาสู้ใน ONE ในฐานะตัวแทนของชาวญี่ปุ่นและแชมป์รายการ เค หนึ่ง ผมอยากให้นักสู้จาก เค หนึ่ง และนักสู้ชาวญี่ปุ่นได้รับความสนใจมากขึ้น ผมอยากให้วงการกีฬาต่อสู้ในญี่ปุ่นตื่นตัว นอกจากนี้ผมยังอยากให้มีการประกบคู่ระหว่างนักสู้ญี่ปุ่นกับนักสู้จากทั่วโลกมากขึ้น และผมหวังว่าการที่ผมเข้าร่วมกับ ONE จะช่วยให้ฝันนั้นเป็นจริงได้ครับ ทาเครุ ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในคิกบ็อกเซอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบแบบปอนด์ต่อปอนด์มายาวนาน เป็นเจ้าของสถิติน่าทึ่งชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้เพียง สาม ครั้ง โดยชัยชนะกว่า ยี่สิบสี่ ไฟต์ของเขาเป็นการชนะน็อกคู่ต่อสู้ทั้งหมด นอกจากนี้เขายังกวาดตำแหน่งแชมป์การแข่งขันกรังปรีถึง สาม รุ่นด้วยกันได้แก่แชมป์โลก เค หนึ่ง รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท เฟเธอร์เวท และซูเปอร์เฟเธอร์เวท โดยทาเครุ นั้นเป็นนักชกที่บรรดาแฟนกีฬาชาวไทยเรียกร้องอยากเห็นประจันหน้ากับราชันนักบู๊ชาวไทย รถถังจิตเมืองนนท์ เนื่องจากนักชกขวัญใจชาวซามูไรเคยประกาศอยากท้าประลองฝีมือกับซุปตาชาวไทยไว้ก่อนหน้านี้ ขณะที่รถถังเองก็ออกมาสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะรับคำท้าหากทาเครุเข้ามาชกใน ONE และสุดท้ายนักชกจากแดนซามูไรก็ได้เข้ามาอยู่สังกัด ONE เป็นที่เรียบร้อย ยิ่งไปกว่านั้นบิ๊กบอส ONE ก็เคยออกมาประกาศก่อนหน้านี้ด้วยตัวเองว่าทั้งคู่จะได้เจอกันแน่ที่ญี่ปุ่นหากทุกอย่างลงตัว งานนี้แฟนมวยเตรียมตัวเตรียมใจรอศึกในฝันระหว่างสองซุปตาระดับโลกได้เลย แฟนๆ สามารถติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอ็น เอฟ ซี ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น แชมป์.